อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดนะคะ หลังจากที่ปปช.มีการแถลงนะคะ ถึง แปด ข้อเสนอแนะในการเดินหน้าโครงการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดค่ะ ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็ยืนยันพร้อมที่จะเดินหน้าต่อแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ไม่ลดวงเงินไม่ลดจำนวนคน และตอนนี้เตรียมยกร่างพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท ในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วค่ะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกันเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ ล่าสุดค่ะหลังจากที่ทางปปชนะคะ ให้ความคิดเห็นนะคะ ในเรื่องของ แปด ข้อเสนอแนะในการเดินหน้าจ่ายเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตในการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางรัฐบาลท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ออกมายืนยันนะคะว่านี้นะคะทางรัฐบาลยังคงยืนยันเดินหน้าจ่ายเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตอย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือแม้ว่าในการให้ความคิดเห็นตามหน้าที่ของกฎหมายมาตรา สามสิบสอง ของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตนะคะ แต่ว่ากฎหมายกำหนดให้แค่การให้ความคิดเห็นและก็ป้องกันการทุจริต แต่ความคิดเห็นดังกล่าวเป็นการท้วงติงนะคะ ที่เกินขอบเขตของอำนาจหน้าที่ของปปชนะคะ ซึ่งท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ได้กล่าวไว้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หากเอกสารทางการนะคะมาถึงทางรัฐบาลก็จะนำเข้าหารือในที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่ หรือว่าคณะกรรมการแจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะมีการประชุมกันแล้วก็เกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งบางประเด็นตอบได้ง่าย แต่ว่าอาจจะต้องทำความเข้าใจค่ะ หรือได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนของทางปปช ซึ่งแหล่งข่าวที่มาของเงินเปลี่ยนจากงบประมาณเป็นพรบกู้เงิน และใช้ระบบบล็อกเชนในการดำเนินโครงการ ซึ่งเรื่องนี้สามารถชี้แจงได้แน่นอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทางรัฐบาลยืนยันนะคะว่าในส่วนของถ้าหากเอกสารทางปปชมาถึงก็จะดำเนินการประชุมภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ แต่อย่างไรทางรัฐบาลก็ยังคงเดินหน้านะคะ แจกเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตให้กับพี่น้องประชาชนในการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ส่วนรายละเอียดจะออกมาแบบไหนอย่างไรความคืบหน้าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามความคืบหน้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ